สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะพามาดู สนามเด็กเล่นของวัดสุวรรณมงคล โรงเรียนวัดสุวรรณมงคลนะครับ นี่นะครับชิ้นแรกคือนกกระดู หรือว่า ภาษากลางเขาเรียกว่า ม้ากระดุกใช่ไหมครับ นี่มาดูกัน มาชิ้นที่สองนะครับ เขาก็เรียกว่ากระดานลื่น ตอนเด็กใครเคยเล่นกันบ้างเอ่ย นี่ขึ้นบันได นี่ชิ้นที่สาม ม้าหมุน หมุนไปแล้วก็จะเวียนหัวนิดนึง ม้าหมุน เดี๋ยวจะพาไปดูชิ้นต่อไปนะครับ อันนี้ชิ้นนี้เขาเรียกว่าอะไร เรียกว่าน่าจะเรียกว่า แบบ ปีนบันไดแล้วก็ ลอดตุ่มไปนะครับลอดอะไรนะลอดถังไป อะไรอย่างนี้ อันที่สาม อันนี้ก็คือ บันไดราว แบบเอาไว้ไต่ อย่างเงี้ยครับ ไม่ค่อยรู้เหมือนกัน และอันนี้ ก็จะเป็นเหมือนแบบ บ้าน สองหลังอะไรเงี้ยแล้วก็บันไดแล้วปีนไปหากัน ก็ไม่ค่อยจะรู้ว่ามันเป็นอะไร เนี่ยเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศนะครับนี่ อากาศร่มรื่นมากเย็นสบาย สำหรับใคร ชอบก็ฝากติดตามฝากกดหัวใจ ฝากกดแชร์คลิปด้วยนะครับ สวัสดีครับ